สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทั้งช่องบ่าวเดียร์ฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ เกาะติดสถานการณ์กระแสต่างๆ วันนี้เอากระแสของผู้ที่เป็น FC ค่ะพี่น้องค่ะ ที่มาขอร่วมเดินทางกับคนโด่งคนดัง มันก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือบุคคลคนนี้ที่ได้มาแจ้งเกิด การที่ผู้ใหญ่บ้านลาวเป็นคนที่มีแสงมีสี แต่คนที่เกาะติดสถานการณ์หรือร่วมเดินทางกับผู้ใหญ่บ้านได้แสงสีของจริงของแท้ ก็อีกคนค่ะพี่น้องค่ะ คนนี้อดใจที่จะพูดถึงไม่ได้ ใจถึงพึ่งได้ เดินตามได้เกิดในสื่อของแท้นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ตั้งแต่ที่ผู้ใหญ่บ้านลาวมีการดำเนินชีวิตในขณะที่ 1 ปีที่ทรมานโดนเทนั่นแหละค่ะ แล้วก็การเกิดก็มีหลายคนที่เกาะติดสถานการณ์ หลายคนที่ติดตามผู้ใหญ่บ้าน เกิดได้ทุกคน มีอีกช่องหนึ่งที่แม่อยากจะเล่าความในใจให้ฟังนี่แหละนะคะพี่น้องคะ ช่องของแม่หน่อยขอนแก่นค่ะพี่น้องคะ ซึ่งตามสโลแกนหรือไม่ก็ตามสตอรี่ที่เราติดตาม เพราะว่าเพิ่นมาแจ้งเกิดในขณะที่เดินตามผู้ใหญ่บ้าน ในขณะที่เป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็น เขาเรียกอะไร เป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์ เป็นผู้ที่ติดตาม เป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนของผู้ใหญ่บ้าน คนหนึ่งเหมือนกันกับพี่น้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ในการสร้างบ้านนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราเห็นของแม่หน่องขอนแก่นนี่เพิ่นก็คือมาในนามที่เจ้าของบริษัท เป็นผู้ที่ทำบ้านจัดสรร เป็นผู้ที่มีโปรเจกต์ต่างๆ ในการก่อสร้างอะไรพวกนี้ นั่นก็คือสตอรี่ที่เพิ่นมา แล้วเพิ่นก็มาแจ้งเกิด ก็ถือว่าเป็นคนที่แจ้งเกิดใจถึงพึ่งได้ เพราะว่าหยังว่าติ ไม่ว่าจะตะกี้ก็มีการที่ผู้ใหญ่บ้านลาวไปเบิ่งบ้านลาวเนาะ ที่มีการก่อสร้างนั่นน่ะถึงขั้นไหนขั้นไหน แล้วก็จะไปกินข้าวบ้านแม่หน่องขอนแก่น เพิ่นก็มีการต้อนรับ หรือก่อนหน้านั้น เพิ่นก็เฮ็ดเขาไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปิด EP ที่เท่าไหร่ เพิ่นก็จะบอกว่ามีผักผลไม้ บักม่วง บักมี่ บักหยังสารพัด เพิ่นเอาไปฝากลูกๆ ในโตเกียวมิวสิกขณะทำการไลฟ์สด หรือไม่ก็สตรีมมิ่งในการกลุ่มปิดนั่นแหละนะคะพี่น้องคะ หนึ่งในนั้นก็คือแม่หน่องนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นการสรรหาข้าวของ ไม่ว่าจะเป็นการที่ร่วมลงทุน ก็ไม่ถึงขั้นลงทุนหรอกค่ะพี่น้องคะ ร่วมสนับสนุนในการเดินทางของน้องๆ ในโตเกียวมิวสิก ไม่ว่าจะเป็นคนนั้นคนนี้เยอะแยะมากมาย นั่นก็คือหนึ่งในนี้แหละพี่น้องคะ เศรษฐีผู้ใจดีที่ร่วมเดินทางอีกคนหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแม่หน่องขอนแก่น มาดามหน่อยเห็นแล้วก็เห็นลาวดีหลายค่ะพี่น้องคะ ยิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาดี เข้ามาเข้าใจอยู่มาในการที่แจ้งเกิดในขณะที่ผู้ใหญ่บ้านลาวเกิดก็จริง แต่ในการที่ร่วมเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นระยะในการร่วมเดินทางมากน้อยแค่ไหน การกินการอยู่ การทำอาหารการกิน การซัพพอร์ตในทีมงานต่างๆ แกก็มาเป็นที่หนึ่งอยู่นะพี่น้องนะ เพราะว่าแต่ก่อนก็จะมี ลูกแก้วเนาะที่มาร่วมเดินทาง แล้วก็ตอนนี้คือแบรนด์โซของพี่เล็ก แล้วก็มีแม่หน่องนี่แหละค่ะพี่น้องที่ติดตามเกาะติดสถานการณ์ที่ไม่ห่างหาย แล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อันพ่อใหญ่ดานิกนั่นนะค่ะพี่น้องค่ะ นั่นคือสิ่งที่หลายคนเห็นเกิดก็คือเกิดในขณะที่ 1 ปีพยาบาลพาเกิดปฏิเสธบ่ได้ หนึ่งในนี้ก็คือแม่จะยกตัวอย่างทีละคนแล้วกันเนาะ แม่หน่องขอนแก่นเราก็เพิ่งมารู้จักขณะที่พยาบาลเราเกิด มาแจ้งเกิดกับพยาบาลนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเกิดดีเกิดดังเกิดปังซะด้วยสิ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการซัพพอร์ตเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องมาลัย EP ต่างๆ หรือข้าวของที่เอามากินในขณะที่ซ้อมในขณะที่กลุ่มปิดพวกนี้เยอะแยะมากมายจากแม่หน่อง ก็ถือว่าได้เป็นบุคคลที่ใจดีคนหนึ่งที่มาร่วมเดินทางแล้วก็เกิดซะด้วย แล้วก็มีการทำช่องมีการค้าขายเอาผลิตภัณฑ์นู่นนี่มาขายก็อย่างที่บอก บ่หมิ่นเงินน้อย บ่หมิ่นเงินน้อย บ่คอยวาสนารวยอยู่แล้วก็รวยเพิ่มรวยอีกนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เข้ามาเกาะติดสถานการณ์พยาบาล แล้วก็เอาของมาขายนู่นนี่มีการขายออนไลน์ แล้วก็แรงสนับสนุนจาก FC ที่มีอยู่แล้ว ของพยาบาล แล้วก็ FC ที่รู้จักแกในนามของพยาบาล แล้วก็มีการสั่งซื้อของเฮ็ดอิหยังขายก็ได้เบิด ไม่ว่าจะเป็นการที่ขาย ขายหยังเกาะ ขายน้ำพริก ขายปลาแดกปลาร้า ขายอันอิหยังเกาะที่เราเฮ็ดอะนะค่ะพี่น้องค่ะ ไอ้ปลาหมึกแห้งหรืออะไรต่างๆ ที่เอามาขายในสื่อโซเชียลมีเดียจนแพ็คบ่ทันน่ะนะพี่น้อง นี่ก็เท่ากับว่าเป็นผลดีในคำว่าผู้บริหารสูงสุดของอันโตเกียวมิวสิก CEO หน่อยหมื่นล้าน ใครที่ไปเกาะติด ใครที่ร่วมเดินทางไป ใครที่ไปกับแกก็ได้แสงสีเสียงเบิดล่ะค่ะพี่น้องคะ หลายคนที่ก็ไปเกาะตรงนั้น บางคนก็ไม่มีชื่อเสียงในโซเชียลมีเดีย พอเข้าไปแล้วใจถึงพึ่งได้อย่างแม่หน่องเนี่ย ก็ถือว่าโอเค แม่หน่อง แม่หน่องนะพี่น้องนะ ไม่ใช่หน่อยนะ แม่หน่อง แม่หน่องขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ แม่พูดผิดหรือเปล่าข้างบน นั่นแหละค่ะพี่น้องคะ คนนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ที่จะไม่พูดถึงเนาะ เพราะว่าเราดี เราติดตาม เราใจถึงพึ่งได้ ทั้งครอบทั้งครัวด้วยซ้ำ สามีก็ใจดี มีบ้านมีช่อง มีอันเกิดอย่างก็มีบ้านสวนเยอะแยะมากมาย เป็นโปรเจกต์ของบ้าน เป็นคอนโด เป็นห้อง เพื่อที่จะเพื่อขายนู่นนี่นั่นนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ เป็นการที่คนนี้ก็เกิดมาจากสื่อโซเชียลมีเดียของพยาบาลฟินแลนด์ นี่แหละก็ปฏิเสธไม่ได้ เกิดดีเกิดดังเกิดได้ซะด้วย เพราะใจถึง ใจถึงพึ่งได้ของเรานี่แหละค่ะ แม่หน่องขอนแก่น เราก็เป็นผู้ติดตาม มาดามหน่อยเองก็เป็นผู้ติดตามคนหนึ่งที่ติดตามมาตั้งแต่ต้น โดยเฉพาะคนนั้นเข้ามาคนนี้เข้ามา อยู่ใกล้ชิด แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ มีแบรนด์ผลิตภัณฑ์ของตัวเอง เรามาร่วมเดินทางกับพยาบาล นี่เป็นสิ่งที่เราเห็นคนนี้คือเหมือนกัน แม่หน่องนี่นะคะ บ่ว่าจะเป็นเสี่ยโน้ตเองมากินข้าวกินน้ำหรือไปนู่นนี่นั่นอะไร เข้ากันปานเลข 11 คือว่านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าตัวแม่หน่องเองเพิ่นใจถึงพึ่งได้เนาะ อันนั้นก็แสดงความยินดีกับเพิ่นเข้ามาทุกที่ทุกทางทุกเวลา แล้วก็ร่วมเดินทางกับพยาบาลฟินแลนด์ แล้วก็ได้ดีซะด้วยสิ ประจวบเหมาะกับเราเป็นคนใจถึงพึ่งได้ ขนาดไม่ค่อยมีเวลาแกก็ยังสรรหาอาหารการกิน ตะกี้ก็ไปดูที่พยาบาลเราไปกับทีมงานไปเบิ่งบ้านไปกับน้องๆ ลูกน้องอะละ แล้วก็ไปกินข้าวเนี่ยนะพี่น้องค่ะ ไปได้กับข้าวให้สู่กิน โอ้ มีแนวแซ่บ เป็นแต่แนวอยากตัวกับพี่น้อง นั่นก็คือจับมาหยิบยกมาเพื่อที่จะ ระบายความในใจให้พี่น้องฟังอีกคนหนึ่งเหมือนกันที่อยู่ในสายตาของมาดามหน่อย ก็สนับสนุนอย่างว่าล่ะค่ะพี่น้องเนาะ ว่าผลิตภัณฑ์อีหยังเพราะมันดี เราดีกับพยาบาล รู้จักกับพยาบาล คนที่อยู่รอบข้างที่มาช่วยส่งเสริมพยาบาลให้ดีขึ้น เราก็ดีด้วยเห็นด้วยนั่นแหละค่ะพี่น้องเนาะ โอเค ก็มาเล่าพี่น้องฟัง หนึ่งในนั้นก็คือคนที่อยู่ใกล้พยาบาล เราเอาเฉพาะ 1 ปีที่ทรมานนี่นะนะคะพี่น้องคะ เรามาเอาตรงนี้ว่าใครแจ้งเกิดแล้วก็ใครเกิดได้ดีซะด้วย มันมีหลายคนหลายช่อง เดี๋ยวเราก็จะพูดไปเป็นเรื่องๆ ไปนั่นน่ะนะคะพี่น้องคะ ว่าไผแน่ ไผแน่ ไผแน่มาแจ้งเกิดแล้วได้ผลจริงๆ เอาคนแรกเลยก็คือเป็นแม่หน่องนี่แหละ ต่อไปก็จะเป็นเสี่ยโนด ต่อไปก็จะเป็นใครก็ตามที่อยู่ใกล้ของพยาบาลฟินแลนด์ได้เกิดได้ไป ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์ก็ขายได้ขายดีนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นจอเป็นช่วงๆ ไป เพราะว่าในความที่ชื่นชอบชื่นชมส่วนตัว แล้วก็เป็น FC ของพยาบาลฟินแลนด์มาตั้งแต่ไหนแต่ไร ตั้งแต่อยู่เฟซบุ๊กแต่สมัยก่อนนะละ บ่าวอุดรพุ้นละ แต่ตอนนี้มีคนมาแจ้งเกิดแล้วก็มีมากขึ้นซะด้วย มีอยู่แล้วมีอีก มีเพิ่มมีเติม เพิ่มขึ้นมากซะด้วย แต่ละคนเราก็จะมาเล่าสู่กันฟังให้กำลังใจนะพี่น้องเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณที่ติดตามจนจบ สวัสดีค่ะ